ค่านิยมหลักของสำนักงาน ป.ป.ช. เพื่อเป็นการสร้างวัฒนธรรมองค์กรที่มุ่งเน้นให้บุคลากรได้มีส่วนร่วมในการเสริมสร้างรูปแบบใหม่ในการบริหารงาน คือ ซื่อสัตย์ เป็นธรรม มืออาชีพ หมายถึง ดำรงความซื่อสัตย์ ยืนหยัดความเป็นธรรม มุ่งมั่นเป็นมืออาชีพ การครองตนหรือการประพฤติปฏิบัติที่แสดงออกถึงคุณลักษณะทางบวก ตามหลักคุณธรรม จริยธรรม ความถูกต้อง สุจริต หลักกฎหมาย และแนวทางในวิชาชีพ โดยยึดประโยชน์ส่วนรวมของประเทศชาติเป็นที่ตั้ง พฤติกรรมที่พึงประสงค์ หนึ่ง ตระหนักรู้ถึงบทบาท หน้าที่ที่มีต่อองค์กร สอง ปฏิบัติงานอย่างเต็มกำลังความสามารถตามหลักนิติธรรมเพื่อรักษาประโยชน์ส่วนรวมของประเทศชาติ สาม วิเคราะห์ ตรวจสอบข้อเท็จจริง สี่ รับผิดชอบ ไม่เพิกเฉย รวดเร็ว ตรงต่อเวลา รักษาคำพูด ห้า โปร่งใส เปิดเผยข้อมูล รับฟังความคิดเห็น หก ยึดมั่นและยืนหยัดบนหลักการเพื่อประโยชน์ส่วนรวมของประเทศชาติและความผาสุกของประชาชนโดยรวม เจ็ด กล้ารับผิดและรับชอบต่อการกระทำ แปด เสียสละเพื่อประโยชน์ส่วนรวมแม้จะต้องสูญเสียประโยชน์ส่วนตน พฤติกรรมที่ไม่พึงประสงค์ หนึ่ง เพิกเฉย ขาดจิตสำนึกในหน้าที่และความรับผิดชอบ สอง ใช้เวลาในการทำงานบนประโยชน์ส่วนตน สาม ไม่ปฏิบัติตามระเบียบ ข้อบังคับ กฎหมาย และแนวทางในวิชาชีพ สี่ รับผิดชอบในการปฏิบัติงานน้อยกว่าการมุ่งผลประโยชน์ที่ตนจะได้รับ ห้า แสวงหาประโยชน์โดยมิชอบจากตำแหน่งงาน หน้าที่ ความรับผิดชอบ หรือประโยชน์อื่นใด อันส่งผลถึงการทุจริต มีผลประโยชน์ทับซ้อน และเรียกร้องรับผลประโยชน์ ความเป็นธรรม หมายถึง การปฏิบัติงานด้วยความเป็นกลาง เท่าเทียม เสมอภาค ปราศจากอคติในการปฏิบัติงาน โปร่งใส ตรวจสอบได้ รวดเร็ว โดยยึดประโยชน์ส่วนรวมของประเทศชาติเป็นที่ตั้ง พฤติกรรมที่พึงประสงค์ หนึ่ง เป็นกลาง มีความเสมอภาค ปราศจากอคติ ไม่เลือกปฏิบัติ สอง ปฏิบัติงานบนพื้นฐานของพยานหลักฐานมากกว่าการใช้ความรู้สึกของตนเอง สาม รับฟังข้อโต้แย้ง ข้อสงสัย และเปิดโอกาสให้มีการตรวจสอบได้ สี่ รวดเร็ว กล้าหาญ ไม่เกรงกลัวต่ออิทธิพล ห้า ใส่ใจต่อความเดือดร้อนของผู้อื่น และตระหนักถึงผลเสียที่จะเกิดขึ้นต่อส่วนรวมและประเทศชาติ หก เป็นแบบอย่างที่ดีอย่างสม่ำเสมอ ทั้งในเวลาทำงานและนอกเวลาทำงาน ตลอดจนดำรงรักษาชื่อเสียง และจริยธรรมขององค์กรตลอดเวลา พฤติกรรมที่ไม่พึงประสงค์ หนึ่ง เลือกปฏิบัติ สอง ไม่เปิดโอกาสให้ชี้แจงข้อมูล ตลอดจนปฏิเสธรับฟังข้อเสนอแนะ และความคิดเห็น สาม ปกปิดข้อมูลที่ควรแจ้งให้ผู้เกี่ยวข้องรับทราบ หรือเปิดเผยข้อมูลที่เป็นความลับแก่บุคคลอื่น สี่ ปฏิบัติงานล่าช้า ห้า เห็นแก่ประโยชน์ส่วนตนมากกว่าประโยชน์ส่วนรวมและประเทศชาติ มืออาชีพ หมายถึง การปฏิบัติงานอย่างมุ่งมั่น ตั้งใจ และสร้างคุณค่าให้เกิดขึ้นในกระบวนการ และการปฏิบัติงาน ตลอดจนปรับปรุง พัฒนาผลงาน บูรณาการการทำงาน นำองค์ความรู้และนวัตกรรมใหม่ มาเพิ่มประสิทธิภาพในการปฏิบัติงานอย่างต่อเนื่อง โดยยึดประโยชน์ส่วนรวมของประเทศชาติเป็นที่ตั้ง พฤติกรรมที่พึงประสงค์ หนึ่ง ปฏิบัติงานตามมาตรฐานวิชาชีพอย่างมีคุณภาพและถูกต้อง สอง วางแผน กำกับ ติดตาม ประเมินผลอย่างต่อเนื่อง สาม สร้างคุณค่าให้เกิดขึ้นในกระบวนงานและการปฏิบัติงาน สี่ ปรับปรุง พัฒนาผลงาน บูรณาการการทำงาน นำองค์ความรู้และนวัตกรรมใหม่ มาเพิ่มประสิทธิภาพในการปฏิบัติงานอย่างต่อเนื่อง ห้า เปิดรับการเรียนรู้ กล้าเปลี่ยนแปลงตามสถานการณ์ที่เปลี่ยนแปลงไป หก ทำงานเป็นทีม และสามารถบริหารการเปลี่ยนแปลงเพื่อประโยชน์ต่อส่วนรวมและประเทศชาติ พฤติกรรมที่ไม่พึงประสงค์ หนึ่ง เพิกเฉย ขาดจิตสำนึกในหน้าที่และความรับผิดชอบ สอง ปฏิบัติงานล่าช้า ไม่มีคุณภาพ บริหารเวลาไม่คุ้มค่า สาม ไม่พัฒนาตนเอง ไม่สร้างคุณค่าให้เกิดขึ้นในกระบวนงาน สี่ หลีกเลี่ยงการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ กลัวการเปลี่ยนแปลง ห้า มีการปฏิบัติงานที่คำนึงถึงผลลัพธ์ระยะสั้น โดยไม่คำนึงถึงผลลัพธ์ระยะยาว หก ขาดการบูรณาการ เจ็ด ไม่ทำงานเป็นทีม สำนักงาน ป.ป.ช.ซื่อสัตย์ เป็นธรรม มืออาชีพ